สวัสดีค่ะ สนามหลวงสัญจรวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆเรามายังถนนแห่งประวัติศาสตร์นะคะ ถนนราชประสงค์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เดือน เจ็ด ปีห้าปีปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะรำลึกถึงวีรชนนะคะ ผู้จากไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภานะคะ มีผู้เสียชีวิตในระหว่างที่เรามีม็อบกันที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมารำลึกการสลายการชุมนุมอันโหดร้ายจากรัฐบาลชุดที่แล้วนะคะ ย้ำนะคะ รัฐบาลชุดที่แล้ว เพราะชุดนี้เรามีใหม่แล้วค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะ ทางกกตก็ได้รับรองสสเพิ่มนะคะ จากเดิมที่รับมาแล้วเนี่ยสามร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นอีกสิบเก้าคน หนึ่งในนั้นก็คือคุณยิ่งลักษณ์นะคะ กับลูกสาวของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะคะนอกนั้นนะคะ ต้องเป็นพรรคอื่นหมดเลย <laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังว่านะคะ ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปมามันเป็นช่วงที่ต้องรออย่างเดียวนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟในการนั่งในการรอของเราไปชมบรรยากาศในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมีกิจกรรมในเบื้องต้นก็เริ่มเวทีตั้งแต่ประมาณสี่ สี่โมงเย็นนะคะ ก็จะมีการปราศัยของพี่น้องกลุ่มหน้าเดิมๆนะคะ แต่ไม่มีแกนนำแน่นอน เพราะว่าตอนนี้แกนนำเองก็ยังโดนแขวนอยู่นะคะ ยังทำกิจกรรมใดๆไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้มีอะไรกันบ้างที่เวที เวทีเราก็น่ารักมากเลยค่ะ สมแก่ฐานะมากเลย ตามมาเลยค่ะ
มันสิกระสอบละจักบาทเห็นกระด้างกันนั่นบอก แล้วมันโง่แท้ ก็บ่ฟังให้ขอขึ้นดีเขาคือเก่า ก็ปานได้หน่อยนะมึงยิ่งกูก่อนกูยิ่งมึงก่อน ต้องกับได้หน่อยกูก่อนได้ยืนคนได้การ
สดุดีวีรชนชัย ชัย ชัย
ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในพิธีกรรมของราษฎร ครับ ถ้าพื้นเปียกๆอยู่ไปนะครับ
ข่าวที่เป็นกลาง แต่ทำไมคณะกรรมการสิทธิ์เลือกที่จะเข้าไปแถลงข่าวในพื้นที่ของผู้ พี่น้องครับ ขอเสียงคนเสื้อแดงหน่อย
ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงการจุดเทียนรำลึกนะคะ
ผ่านมาแล้วครับพี่น้อง
วีรชนของเรานะคะ
เข้าเดือนที่เท่าไหร่แล้วสำหรับราชประสงค์ พฤษภามิถุนากรกฎา เข้าเดือนที่สิบสี่แล้วครับพี่น้อง
ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าฝนตกนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อพวกเรานะคะ
ที่เรายังตามหาและทวงถามอยู่ว่า ใคร
พวกเรายังคงยืนหยัดนะคะแล้วก็ยังคงจะต้องทำกิจกรรมในวันที่สิบและวันที่สิบเก้า
เป็นคนสั่งฆ่าเพื่อนของเรา ใคร เป็นคนฆ่าเพื่อนของเรา
อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าตราบใดที่
แต่ในสองวันมานี้
ความยุติธรรมยังไม่ได้คืนมาพี่น้องที่ตายยังไม่ได้รับการชดใช้
ฟ้ามีตา สวรรค์เป็นใจ
แล้วก็ผู้ที่ถูกจับก็ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย
ประกาศและลงโทษคนที่เข่นฆ่าพี่น้องแล้วเราสองครั้งติดติดกัน
เราจะไม่มีทางหยุดสู้หยุดลืม จนกว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการซึ่งจะเห็นจากได้ว่าพี่น้องของเราทุกคนก็เห็นเช่นนั้นเหมือนกันแต่ไม่มีวันนี้นะคะ
พี่น้องครับ บาปกรรมมีจริง คนกุมกำลังคนลั่นไก
จะเห็นได้ว่าวันนี้ฝนตกนะคะ เยอะด้วยนะคะตอนนี้ค่อนข้างซาลงไปแล้วแต่
บัดนี้ โดนฆ่าชีวิตไปแล้วเรียบร้อย
ประชาชนไม่ได้ซาเลยนะคะ และเราจะมีกิจกรรมนี้ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งทางสนามหลวง
เหลืออีกแค่สองกลุ่มเท่านั้น กลุ่มแรกคือคนที่เซ็นชื่อคำสั่งให้ทหารเคลื่อนกำลังพลออกมา
ก็จะพาเพื่อนๆมาทุกครั้งนะคะ วันนี้ ต้องไปฟังปราศรัยต่อก่อนนะคะบ๊ายบาย
มันจะเป็นลายต่อไป